สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่เมือง Lovely Sakura กำลังอยู่กับพี่แตงกวาและ อาโออิ มิยานามิ อย่างที่พี่แตงกวาเคยกล่าวถึงนะคะ มีข้อสันนิษฐานจากช่องต่างชาติว่าผีสาว Jet Girl คือแม่ของ อาโออิ
Wow!
ซึ่งมันอาจจะใช่หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้นะคะ ดังนั้นวันนี้พี่เลยมารับบทเป็นมิโกะเพื่อพิสูจน์ค่ะ เอาล่ะ และวินาทีนี้จะให้ดูกันแบบ slow เลยนะคะ ว่าผีสาว Jet Girl นั้นหน้าตาเหมือนกับ อาโออิ มากขนาดไหน โอ้โห ดูดูไปก็เหมือนกับ อาโออิ ในเวอร์ชั่นสาวใหญ่เหมือนกันนะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าดูตามอัตลักษณ์แล้ว พี่แตงกวาขอสรุปว่า อาโออิ มิยานามิ และผีสาว Jet Girl มีความเป็นไปได้ที่จะเป็นแม่ลูกกันค่ะ ดูสิ แบบดวงตาก็เหมือน สีตาก็เหมือนค่ะ กำลังรอซ่อนเงื่อนเพื่อนริษยากันอยู่ใช่ไหมคะ เดี๋ยวพบกันในอีกสักครู่ และอย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยการกดไลค์กดแชร์ และ เอฟ ซี ใหม่ถ้าชอบ ติดตามกับกระดิ่งช่องให้ด้วยค่ะ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย